ทำแบรนด์เสื้อผ้ามา 1 ปี ต้องทำเสื้อตัวอย่างกี่ตัวมาดูกันครับทุกคน ผมทำมาได้ 1 ปีกับอีกไม่กี่เดือนนิดๆนะครับ เรามาดูกันว่าผมมาทำตัวอย่างเสื้อไปทั้งหมดละกี่ตัว นี่ราวนี้ครับคือเสื้อตัวอย่างหมดเลยนะกี่ตัวใช่ไหมต้องนับป่าวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ราวนี้วัน20ตัว อ่ะมาตรงนี้ ราวนี้ก็เป็นเสื้อตัวอย่างหมดเลยครับทุกคนนี่ ก็จะมีทั้งที่ออกขายแล้วก็ไม่ได้ออกขายนะ เนี่ยอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหม นี่ก็ตัวอย่างเห็นปะเสื้อเนี่ยตัวอย่างหมดเลยตัวอย่างเฮ้ยกี่ตัววะลองตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อันนี้น่าจะประมาณ40ตัวปะ น่า40ตัวได้ ตรงนี้ก็ตัวอย่าง ตรงนี้ก็อีกน่าจะประมาณ40ตัวนะครับ ก็จะเป็นเสื้อตัวอย่างหมดเลยนะครับ ยังไม่หมดครับทุกคน นี่ อ่ะนี่ อันนี้ก็ใช่ฮะนี่1 2 3 4 5แล้วก็ในรัง นี่ก็เสื้อตัวอย่างนะนี่เสื้อตัวอย่างหมดเลย เห็นไหมเนี่ย ตัวอย่าง รังนี้ก็ใช่ ในถุงนี้ใช่ไหม อ่ะนี่ก็ใช่ เสื้อตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมในรังนี้ก็ใช่ ข้างในในรังนี้ก็มีอีกนี่ก็ใช่ รังนี้ก็ใช่รังนี้ก็ใช่เห็นไหมเนี่ยสีเนี่ย ดูดิ รังนี้ก็ใช่ในถุงตรงนี้ก็ใช่ ยังไม่หมด มีลงราวอีก นี่ตัวอย่างใช่นี่ก็ใช่ ใช่ นี่ใช่ป่าวะนี่ก็ใช่ตัวอย่างนี่ตัวอย่างกางเกงก็ใช่ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณกี่ตัวได้วะเป็นร้อยนะ1 ปีเป็นร้อยตัวนะครับนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอนะครับกับการทำแบรนด์เสื้อผ้านะครับผม